โอเคนะครับวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Totally Accurate Battle Simulator กันอีกแล้วครับผม เย้ฮูฮูนะครับวันนี้ก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม tab เจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำและในวันนี้เราไม่ได้จะมาสร้าง แต่เราจะมาอัปเกรดตัวละครทันจิโร่จากดาบพิฆาตอสูรนั่นเองครับผม อย่างที่ทราบกันนะครับผมนะว่าถึงแม้น้องทันจิโร่เขาจะใช้ปราณวารีเนี่ยแต่จริงๆแล้วเขาก็สามารถใช้ปราณตะวันได้นั่นเองครับผมซึ่งหลังจากอัปเดตครั้งที่ผ่านมาเนี่ยผมก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วครับผมนะที่น้องทันจิโร่ของเราเนี่ยจะสามารถใช้ปราณตะวันในแท็บได้นั่นเองครับผมคือแบบอัปเกรดเป็นวัยรุ่นปราณตะวันเลยไงแต่ก่อนที่จะไปเริ่มกันก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคครับผมนะและแล้วเราก็เข้ามากันในหน้าสร้างตัวละครแล้วนั่นเองครับผม ซึ่งเห็นแบบนี้นะครับผมหลายๆคนอาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมหน้าสร้างตัวละครครั้งนี้มันแปลกกว่าครั้งอื่นนะครับผมนะเพราะว่าครั้งนี้เนี่ยผมจะอัปเกรดจากตัวเดิมนั่นเองครับผมนะก็คือจะใช้ตัวเดิมเลยไม่ได้สร้างขึ้นมาใหม่แต่อย่างใดนะโดยสาระสำคัญในครั้งนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มาเน้นที่เสื้อผ้าแต่เราจะมาเน้นกันที่ ability นั่นเองครับผมเราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยเห็นไหมว่า ability เนี่ยมันเต็ม5แล้วเว้ยซึ่งแบบมันไม่ใช่อ่ะทันจิโร่ร่างปันตะวันของเรามันก็ต้องแบบโหดขึ้นมาหน่อยปะวะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำการเพิ่มช่องครับผมจากไอ้นี่เลย Master Box นี่ โอเคก็พอมันเพิ่มช่องกันเนี่ยผมก็จะทำการใส่ ability เพิ่มนั่นเองครับผมนะโดยปราณตะวันของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปโยริจิแล้วก็พอจะทราบนะครับว่าลักษณะมันจะมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับนะเอางี้ skill แรกเลยที่จะเพิ่มกันนั่นก็คือ Dragon Kick ครับผม แน่นอนมันก็ต้องเตะได้ต้องเตะไฟด้วยไม่งั้นไม่เฟี้ยวนะครับผมนะมี Dragon Kick แล้วก็ต้องมี Dragon Punch นะครับผม นี่ไม่งั้นมันก็ไม่เฟี้ยวเหมือนกันนะครับผมนะแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะสามารถสังเกตได้ว่ามันจะมีท่าพ่นไฟด้วยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าใส่มาในแท็บมันก็จะไม่เหมาะเท่าไหร่นะคือใช้ปราณตะวันก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่สามารถพ่นไฟออกมาได้อย่างนั้นนะครับผมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงคิดจะใส่อีก ability ของทันจิโร่เป็น Fire Storm เลยครับผม นี่ โอเคครับนะเรียบร้อยแล้วผมคิดว่าเข้านี้เนี่ยทันจิโร่ของเราก็จะเป็นวัยรุ่นปราณตะวันแล้วนะครับผมนะแต่ว่าเพื่อให้มันเกิดความแตกต่างเนี่ยผมจะทำการเปลี่ยนที่กั้นดาบของทันจิโร่ครับผมหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะที่กั้นดาบทำไมต้องเปลี่ยนอ่ะพี่มันจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษหรอกนะครับแต่ว่าผมอยากจะเปลี่ยนเพราะว่าอยากให้มันเกิดความแตกต่างไงเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าในเรื่องเราจะศึกรถไฟแห่งนิรันดร์เนี่ยน้องเขาจะเปลี่ยนที่กั้นดาบเป็นของคุณเรนโงคุนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะทำการเปลี่ยนด้วยสีแดงไหม แดงแบบเข้มๆแบบนี้เลยโอเค นี่แหละครับนะแบบนี้ไปเลยเห็นไหมมันจะได้เกิดความแตกต่างนิดนึงนะครับผมโอเคจบไปสำหรับ ability ต่อไปไปกันต่อที่ stat ดีกว่าผมstat เนี่ยผมก็อยากจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคือว่าด้วยความที่พอใช้ปราณตะวันได้เลยเนี่ยมันก็ต้องแบบว่ามีความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมานิดนึงใช่ไหมเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าโห Tanjiro ตอนเริ่มเรื่องกับ Tanjiro ตอนท้ายเรื่องเนี่ยสเกลพลังมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะปรับ hit point เป็น 5,000 ครับผม เพิ่มขึ้นมานิดนึงไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนน้ำหนักเนี่ยจะลดลงมาเหลือสัก 10 แล้วกันลดมาเหลือ 10 นะเพราะว่ารู้สึกว่าน้ำหนัก 15 มันก็หนักไปหน่อยนะครับผมโอเคส่วนที่เหลือผมจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับและทั้งหมดที่เราปรับนี้จะสนนราคาอยู่ที่ 8,600 เลยครับผม เฮ้ย ทำไมมันเยอะจังวะผมว่าผมปรับนิดเดียวแต่เยอะก็นั่นแหละครับนะถือว่ามันเป็นพระเอกก็อาจจะกินเยอะเป็นนิดนึงนะครับผมและผมจะตั้งชื่อใหม่ให้น้องว่า Tanjiro 2.0 นะครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ buff Tanjiro นะผมว่าการ buff ครั้งนี้เนี่ยน่าจะสร้างความแตกต่างให้น้อง Tanjiro อยู่เหมือนกันครับผมนะเพราะว่าเราก็ไม่ได้ไปเอา skill ปราณวารีออกเลยนะน้องเขาจะสามารถใช้ได้ทั้งปราณวารีและปราณตะวันพร้อมกันนะครับผมโอเคเอาว่าเพื่อไม่การเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคครับผมเราเข้ามาใน map กันแล้วและนี่ก็คือโฉมหน้าของน้อง Tanjiro 2.0 นั่นเองครับผม นี่โอ้โหเอาจริงมันก็ไม่ต่างจากเดิมนะ มัน <laughs> ก็คือตัวเดิมเลยนั่นแหละครับนะแค่แบบว่าเปลี่ยนสีที่กันดาบนิดนึงนะแต่ว่า ability เนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแน่นอนอ่ะโอเคเอาว่าเดี๋ยวเรามาเริ่มจากการ test ability ก่อนไหม เรามาลอง test ability ของน้อง Tanjiro ดูดีกว่าครับผมนะว่าพออัปเกรดมาในราคา 8,600 กันเนี่ยโอ้โหโคตรแพงนะจะดูกันดีกว่าว่าน้องเขาจะสามารถทำอะไรได้บ้างถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย โอเคครับตัวนี้มาแล้วแล้วก็นี่ครับผมนะโอ้โหเรียกเขาเรียกว่าพายุสุริยะไหมเรียกอย่างนี้ดีกว่านะนี่เป็นการแบบ burn baby burn ครับผมนะเป็นการตัดกำลังคู่ต่อสู้แล้วก็เข้าประชิดนั่นเอง เป็นไง นี่ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับนะเจ็บคอนะแค่นี้ก็จบแล้ว5ตัว easy นะครับนะจะบอก easy มากแค่นี้ชิวๆนะครับนะเป็นวัยรุ่นปราณตะวันแล้วจะทำอะไรก็ได้ นะเอางี้งั้นอัพระดับขึ้นมาหน่อยไหมงั้นเอางี้ The King ไหมอะสู้กับ The King สัก10ตัว อ่ะ 15,000 The King 10ตัว ถือว่าโหดนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าน้อง Tanjiro จะสามารถเอาชนะได้ไหมไปดูกัน โอเคครับแล้วตอนนี้ Tanjiro มาแล้วก็เรียกพายุสุริยะมาก่อนครับนะระหว่างเรียกก็โอ้โหชาร์จ The King มาหนึ่งตัว โอ้โหดาวกันได้เลยเอาวะโอ้โห one shot one kill มาตอนนี้แล้ว The King เข้ามาในพายุกันหมดแล้วโอ้โหเอาวะโอ้โหโดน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 เอาเฮ้ยปาวาลีเอาวะปาวาลีก็มาครับนะตอนนี้โอ้โหเก็บไปเยอะเหมือนกันมาตอนนี้เหลือไม่กี่ตัวแล้วเหลือประมาณ4ตัวครับนะตอนนี้เหลือ4ตัวสุดท้าย Tanjiro จะสามารถทำได้ไหมเตะไปหนึ่งทีโอ้โหกระเด็นไปอีกครับนะเหลือ3ตัวแล้ว3ตัวสุดท้าย3ตัวสุดท้ายยังไงตัวท้ายตัวท้าย โอ้โห my god เรียบร้อยครับผม เกลี้ยงนะ เกลี้ยงเลย เฮ้ย การที่จะเอาชนะ The King 10 ตัวได้นี่มันไม่ง่ายเลยนะครับผมนะผมบอกเลยว่ายากนะ แต่ว่าน้อง Tanjiro ทำได้อ่ะ oh my god แปลว่าน้องเขาไม่ธรรมดานะครับผมนะแหมก็ skill พระเอกอะเนอะมันก็เป็นพระเอกของเรื่องก็ต้องให้น้องเขาหน่อยนิดนึงนะครับผมนะโอเคงั้นเอางี้เรามากันต่อที่ Legacy Unit เลยสำหรับ Legacy เนี่ยจะวัดกับใครก็ไม่ได้ต้องวัดกับ Super Boxer ผม 5 ตัวแรงไหมแรงมากเลยนะเว้ย5ตัวเนี่ยอ่ะดูสิขนาด5ตัวนี้เนี่ย Tanjiro จะสามารถเอาชนะได้ไหมไปดูกัน โอเคก็จากที่ Tanjiro มาแล้วนะแล้วก็เสกมาก่อนแล้วก็พุ่งเข้าไปหนึ่งตัวเข้าไปเอาว่ะแต่ไม่ตายรอบนี้ เอ้าเฮ้ยตาย เอาตายทั้งยืนเลย โอ้โหเอานึกว่าไม่ตายเอาตายทั้งยืนเลยก็นะโอเคแล้ว Tanjiro โดนลุมก็แต่ล้มแบบนี้ก็โดนลุมก็แต่ว่าเตะคืนมั่งมีเตะคืนเป็นครั้งคราวนะวันนี้โอ้โหเอาว่ะโดนเต็มๆก็นะตอนนี้ Tanjiro เฮ้ยเจ็บไหมเนี่ยผมว่าเจ็บนะโอเคแต่ปามารีอยู่นิดนึงโอ้เลือดเลือดเลือดโอ้โห Tanjiro เลือดน้อยมากเฮือโอเคก็ถือว่าทำได้ดีอยู่นะครับแต่ว่าก็ยังแพ้อยู่นะรู้สึกว่าจะเหลืออีกกี่ตัวเหลือประมาณ2ตัวนะครับผมนะก็เข้าใจได้นะครับนะ50,000กับ 8,000 ก็อาจจะเยอะไปหน่อยคือน้องเขาก็ไม่ได้เทพแบบอิตาลีอะไรอย่างนั้นนะครับผมนะเนาะโอเคขยับไปกันต่อที่ Secret Unit ดีกว่า เอางี้ Secret Unit เนี่ยผมเอาเป็นโชกุนแล้วกันอ่ะโชกุน5ตัวแล้วก็ Lady J ตัวหนึ่งแล้วก็อีก2ตัวอ่ะ8ตัวเพราะว่าพอแหละ8แวด1อ่ะที่เรามาดูกันดีกว่าว่าน้อง Tanjiro จะสามารถเอาชนะได้หรือไม่ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเคจากนี้ Tanjiro มาแล้วแล้วก็โอคุเสกเพิ่มมาก่อนแล้วก็ประชากับโชกุน1ตัวครับนะอาวัดศพแรกผ่านไปแล้วศพ2ตามมาไหมศพ2ยังไม่ตามมาต้องใจเย็นกันเลยตอนนี้โอ้โหโดนลุมอย่าล้มนานอย่าล้มนานลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาโอเคแล้วโอ้โหเปิดพายุมานะโอเคโอ้กระเด็น โอ้โหโชกุนนี่แดนกลางอากาศเลยนะโอ้โหปลาอากาศนี่กลางอากาศเลยทีเดียวเชียวแต่ Tanjiro ก็เปิดปราณวารีกลางอากาศได้เหมือนกันครับผมนะเอาไว้ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ4ตัวเท่านั้นครับนะตอนนี้4ตัวเท่านั้นก็ปามาแต่ไม่โดนกับนะโอ้โหโดน คุณพี่จะป่าแม่นไปไหนวะเฮ้ยแหมไม่ให้น้อง Tanjiro เขาเดินฉายเลยนะครับผมนะก็โอเคถ้าได้ดูมาเนี่ยก็พอจะรู้แล้วนะครับผมนะว่าจริงๆน้อง Tanjiro ก็โหดแต่ว่าโหดแบบมีขอบเขตนะครับผมนะแบบว่าไม่ได้โหดจนเกินเบอร์อะไรอย่างนั้นนะครับนะงั้นเอางี้สภาพอื่นพอละเรามาลองกับหน่วยดาบพิฆาตอสูรกันบ้างดีกว่าผม เริ่มแรกเลยเอางี้ ลองกับ demon ก่อนไหม demon เนี่ยผมว่าโหดอยู่นะ30ตัวจะไหวเปล่าวะขนาดโยริจิยังไม่ไหวไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าน้อง Tanjiro จะไหวไหมถ้าว่าเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปชมกันเลย โอเคก็จากนี้ Tanjiro มาเปิดเพลิงสุริยะก่อนแล้วก็ชาร์จไปหนึ่งตัวไปแล้วเอาวะตอนนี้โอ้โหโดนลุมแต่โดนลุมกัดโอ้ my god โอ้ my god แต่ก็โดนเผานะอสูรโดนเผาแต่ Tanjiro โดนลุมกัดและจังหวะนี้ยังไงเปิดปานตะวันจะช่วยได้หรือไม่ปานตะวันจะช่วยได้ไหมจังหวะนี้ปานวาลีโอ้โห เฮ้ย โอ้ my god ชนะเฉยเลย เอาว่ะเป็นการ combo กันระหว่างปราณตะวันกับปราณวาลีกันมาเห็นไหมดูดิเปิดพายุไฟขึ้นมาแล้วก็ปราณวาลีโอ้ my god เป็นการ combo ที่ดีมากอ่ะนี่แหละครับนี่คือพลังที่แท้จริงของ Tanjiro นะผมว่าอย่างนี้แหละน่าจะแบบ ชนะยังก็ชนะ ไม่ <laughs> ธรรมดานะครับนะโอเคงั้นเราขยับมาขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันนะเอาเป็นนี่แล้วกัน นี่ลุยครับผม ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วใช่ไหมว่าเจ้าลุยเนี่ยเป็นศัตรูตัวแรกที่น้อง Tanjiro เนี่ยใช้ปราณตะวันในการกำราบเว้ยซึ่งก็ต้องขอบอกก่อนเลยว่า Tanjiro ตัวเก่าเนี่ยก็ยังแพ้ให้ลุยนะเว้ยแต่ครั้งนี้เนี่ยเป็น Tanjiro 2.0 มีปราณตะวันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าปราณตะวันจะสามารถช่วยให้ Tanjiro เอาชนะน้องลุยได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าผม ไปกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วนะแล้วก็โอ้เปิดเพลิงก่อนครับนะส่วนน้องลุยยิงมาแล้วยิงใจมามุมมาแต่ปัดได้ครับโอเคจังหวะนี้ปัดได้อยู่ต้องชาร์จครับบอกเลยว่ามีแค่ทางชาร์จเท่านั้นนะครับนะทางไม่ชาร์จแล้วก็ทำชาร์จแล้วก็โอ้โหโดนปักครับนะตัวนี้โดนลุยลากเข้าไปโดนลากเข้าไปแล้วก็โอ้โหเอาว่ะ Tanjiro สู้ครับนะสู้โอ้โหสู้กับอากาศแต่ลุยก็เด้งหน้าเข้าไปเอาไว้จังหวะนี้สู้กันกับอากาศครับนะแล้ว Tanjiro ก็ล่วงมาอ้าวโห แพ้ว่ะได้ไงวะโอ้ my god นี่ Tanjiro 2.0 นะเอางี้รออีกรอบหนึ่งอ่ะให้แก้มือมันแพ้ได้ยังไงไม่ยอมครับผมนะมารออีกรอบหนึ่ง 1 2 3ไป โอเคตอนนี้ขออีกรอบหนึ่งก็นะโอเคแล้วก็ตอนนี้เปิดมาอีกรอบหนึ่งเปิดเพลิงพายุนะน้องลุยโดนเผาแต่ Tanjiro ก็โดนลากไปตอนนี้โดนลากเข้ามาแล้วอ่ะลากมาลากมานะลากเข้าไปลากเข้าไปกินในพายุก็นะแล้วก็โอ้โห อ้าวครั้งนี้ชนะเฉยเลย ก็นั่นแหละครับผมนะเห็นไหมผมว่าจริงๆมันควรจะชนะไงแต่เมื่อกี้แพ้ได้ไงก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าจะบอกว่า Tanjiro เนี่ยจริงๆร่างนี้ก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะไม่ใช่ว่ามีข้อเสียอย่างเดียวข้อเสียก็มีครับผมนะคือเจ้า Tanjiro ในร่างนี้เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่าคือตอนเริ่มมาเนี่ยน้องเขาจะต้องเสียเวลาในการไล่พายุก่อนซึ่งจะทำให้แบบว่ากับศัตรูที่มันชาร์จเร็วๆเนี่ยน้องแพ้แน่นอนนะครับผมฉันก็ต้องเรื่องการดีๆอะไรประมาณนั้นโอเคในเมื่อพูดมาขนาดนี้แล้วเราลองจับน้อง Tanjiro มาปะทะกับน้อง Tanjiro ดีกว่าผม นี่แหละจับมาปะทะกันไปเลยครับนะตาต่อตาฟันต่อฟันครับผมดูสิว่าวัยรุ่นปราณตะวันเราจะสามารถเอาชนะวัยรุ่นปราณวารีได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเคตอนนี้มาแล้วแล้วก็ไล่มาอีกแล้วแล้วก็ โอ้โห เดี๋ยวนะเตะทีนี่ โอ้โห ขาหักกันเลยทีเดียวเชียวครับผมโอ้ my god เดี๋ยวนะเร็วไปไหมแต่ก็นั่นแหละครับดูราคาด้วยนะต่างกันขนาดนี้ก็ให้พี่แกแหละนะครับผม มางั้นเอางี้ไหนๆก็ไหนๆละลองเอามาสู้กับอสูรข้างขึ้นเลยไหมโคกุชิโบล่ะ ราคา 8,000 ขนาดนี้เนี่ยสู้กับโกกุชิโบก็คงจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมใช่แหละนะครับนะเอาเป็นว่าเราไปลองดูกันดีกว่าว่าน้อง Tanjiro เนี่ยจะสามารถเอาชนะน้องโกกุชิโบได้หรือไม่ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย โอเคตอนนี้ Tanjiro มาแล้วนะไล่มาแล้วก็โอ้โหปะทะกับโกกุชิโบจังๆครับผมนะ เฮ้ย โอ้โห ไม่รอดนะเดี๋ยวนะ มันจะเร็วไปไหนวะไม่ยอมให้สู้เลยเนี่ยเอางี้ลองอีกรอบหนึ่งนะ ขออีกรอบหนึ่งช้าๆได้ไหมมองไม่ทันวะไปดูอีกรอบ โอเคจากนี้ก็ชาร์จอีกรอบหนึ่งนะ Tanjiro โอ้โหปะทะกันหนึ่งรอบแล้วก็นวลเนียครับนะนวลเนียกันตรงนี้ครับแต่แล้วก็โอ้โหไม่รู้ครับนะว่าใครฟันใครใครฟันใครตอนนี้ Tanjiro ชาร์จแล้วชาร์จชาร์จแล้วก็โอ้โหตอนนี้แต่วันนี้ดาบนี้โคชิโบจะลงที่ Tanjiro ไหมโอ้นั่นแหละครับผม โอเค ก็พอเข้าใจอยู่นะครับเหมือนว่า gap ระหว่างอสูรข้างขึ้นกับตัวธรรมดาก็ต่างกันอยู่นะแล้วเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมเหลือแค่ดาบเนี่ยเอางี้งั้นสุดท้ายผมลองจับมาสู้กับแก๊งพระเอกไหม นี่ครับผมมาวัดกันไปเลยนะครับมาดูซิว่าถ้าเกิดว่า Tanjiro เนี่ยโดนเพื่อนตัวเองตบอ่ะ3 แวด 1เลยนะสามารถเอาชนะได้ไหมแต่ไปดูกัน โอเคตอนนี้ Tanjiro มาแล้วนะก็ไล่มาโอ้โหไล่แล้วก็กระโดดหนีครับนะเอาว่ะกระโดดเตะเตะไม่โดนครับนะตอนนี้เตะไม่โดนแต่อินุสเกะฟันดาบโดนครับนะฟันดาบโดนส่วนเนซึโกะโอนิจังจังหวะนี้โอนิจังเตะไม่ทันครับนะโอ้เนซึโกะเตะโอนิจังไม่ทันครับแต่ว่าอุ้ยตอนนี้อินุสเกะโดน burn baby burn นะ burn baby burn แล้วก็ตัดดาบท่ายากมาอย่างนี้ยังไงโอ้โหแล้วจะเตะน้องสาวตัวเองทีนึง กระเด็นเลยครับแต่เอาว่ะจังหวะนี้เดือดครับนะเดือดอยู่แล้วยังไงเอาเซนสึมาจากไหนไม่รู้ครับนะเซนสึมาจากไหนไม่รู้แต่อินุสเกะฟันไปหนึ่งทีนะโอ้โหเจ็บเจ็บครับนะเจ็บเจ็บเอาไว้จังหวะนี้เดือดมากเลยแล้วตรงนี้เนซึโกะกับอินุสเกะโจมตีพร้อมกันแต่ Tanjiro จะโอ้โห เรียบร้อยครับผมโอ้โหโดนน้องสาวตัวเองเตะก้านคอไปถึงตายเลยผมนะ ก็นั่นแหละครับนะโอเคผมรู้สึกว่าไอราคาเนี่ยมันแทบจะไม่มีผลเลยนะราคาแพงก็จริงแต่ว่า Tanjiro ยังไงก็คือ Tanjiro นะถึงแม้ว่ามันจะโหดมานิดนึงแต่ก็ไม่ได้โหดเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมนะก็โอเคนะครับนะก็จบที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ buff Tanjiro ให้เป็นวัยรุ่นปราณตะวันของเราเป็นยังไงบ้างครับผมนะ ก็หวังว่าหลายๆคนคงจะถูกใจกันนะครับนะเพราะว่ามีหลายๆคนเรียกร้องมามากมายเลยนะครับสำหรับ Tanjiro ในร่างปราณตะวันนะซึ่งผมก็ว่าทำได้ดีนะทำได้ดีมากเลยนะครับแต่ว่าการ combo ระหว่างปราณตะวันกับปราณวารีนี่แม่งแบบสุดยอดจริงๆเลยนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ผมสร้างหรือว่า buff ตัวละครตัวไหนอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะก็โอเคก็สำหรับวันนี้ผม koontang gamerz ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะครับก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม bye จ้า